วันนี้จะมานำเสนอสาธิตการปูเตียงและการทำความสะอาดห้องพักค่ะ เริ่มจากการสะบัดผ้าจัดผ้าให้กึ่งกลาง จากนั้นยัดหัวเตียงและท้ายเตียงให้เตียงตึง เก็บด้านข้างเตียงให้เรียบร้อย ทั้งสองด้าน การปูผ้านวมให้กางผ้านวมออกมา นำปลอกผ้านวมไว้ด้านล่างและผ้านวมไว้ด้านบน จากนั้นผูกเชือกที่ผ้านวมให้ติดกัน ทั้งสองด้านแต่อย่าให้แน่นมาก กลับผ้าและปูผ้านวมให้อยู่ในกึ่งกลาง สะบัดผ้านวม เก็บท้ายเตียงให้เรียบร้อย ยัดผ้าเข้าไปให้ตึง จากนั้นเก็บมุมให้เป็น เก้าสิบ องศาด้านข้าง พับด้านบน หนึ่งฝ่ามือให้เท่ากันทั้งสองด้าน และจัดระเบียบให้เรียบร้อย จากนั้นเช็ดทำความสะอาดให้ทั่วห้องพัก เช็ดจากด้านบนไปด้านล่าง ต่อด้วยการเช็ดกระจก ใช้น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดทำความสะอาดกระจกให้สะอาด และไม่มีรอยต่างๆ จากนั้นทำการกวาดให้เรียบร้อย และต่อด้วยถูเป็นอย่างสุดท้าย ขอจบการนำเสนอค่ะ